เคผมก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับผมนั่นเองนะฮะ JedeTV นะครับผมแล้วก็ 4S Gamer นะครับผมก็วันนี้ผมจะมารีวิวขวานอันนี้นะครับผมโอเคจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลย
ครับผม
โอเคผมนี่ก็คือขวานนะครับผมก่อนที่จะมาเป็นขวานนะฮะเรามาดูนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะฮะตอนแรกนะโอเคมาก็
ครับผม มันก็จะกลายเป็นแบบไอ้ตอนแรกมันก็แบบเป็นที่ขุดแบบโง่ๆอันหนึ่งครับผมคือ
เป็น จะเป็น pickaxe อันนี้นะฮะ
ใช่ครับผมก่อนที่จะมาเป็นค้อนเหมือนขวานอย่างนี้ครับผมมาดูนะครับผมมา อย่างนี้ผมวิธีการ
โอเค
ปรับเปลี่ยนครับผมก็คือกดชิปครับผมแล้วก็คลิกขวา
กด shift แล้วก็ ปึ๊บ
มันจะกลายเป็นของอย่างนี้ครับผม
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวเราค่อยมาดูคุณสมบัติกันดีกว่าครับผมแต่ว่าเรามาดูอันอื่นด้วยครับผมนะก๊อปก่อนแล้วก๊อปอันอื่นมาก่อน เดี๋ยวพวกนี้เราค่อยมาตีบอสกันนะผมมา
โอเค
อย่างแรกเราต้องออกจากที่นี่ไปไม่นั้นเดี๋ยวแม่ง
มา ออกจากที่นี่นะ
ที่นั้นพังหมดไอ้เหี้ย มาครับผม ของขวานนี่มันสามารถปรับไม่ใช่ปรับเปลี่ยนไม่ได้ครับผมมัน แบบเข้ากดชิปคลิกขวามันก็จะแบบ ลบล้างเลยไหม
แล้วแบบ ไอ้เหี้ยกูอุตส่าห์จะบอกแม่งหายเลย
อย่างนี้ครับผม
<laughs> โอ้กะจะบอกนี่แบบหายเลยอะ
คือขวานเนี่ยผมมันไม่สามารถที่แบบ ยังไงอะ มันไม่สามารถทำ หลังจากดินลงไปใช่ไหมแบบ ทำให้แบบทุกอย่างหายไปอะน่ะมันทำได้แต่ส่วนบน
อันนี้ ไม่สามารถทำได้
เนี่ยหลังจากด้านล่างไปมันก็ จะทำอะไรไม่ได้แล้วผมเหมือนกับส่วนนี้มันจะทำอะไรไม่ได้แล้ว
ใช่ ใช่แต่ถ้าเป็นค้อนอันนี้มันจะสามารถบุ่มทะลุข้างล่างได้นะฮะ
ใช่ผม แล้วก็จะมีที่ขุดดินนะผมที่ขุดดินนี่คือแบบยังไงอะมันจะ เป็นของที่แบบอย่าลืมกดชิปด้วยนะ
ใช่กดชิปมันจะเปลี่ยนเป็นไออะไรวะน่ะ
แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ย
เหมือนคาถาเหมือนคาถาอะไรสักอย่าง
กระถาใช่ใช่แล้วผม
ก็คุณสมบัติมัน สามารถทำอะไรฮะ
สามารถขุดดินแล้วผมแบบไม่ใช่ขุดดินธรรมดานะ โดยการวิธีการตี
คือขุด
อะปึ๊บ นี่ ขุดดินนะผมมันแค่ขุดดินขุดแบบพวกหินดินอะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะไม่ขุดแร่ผม
โอเค ครับ อ๋อโอเคมา
นี่
เดี๋ยวมา
บอกเลยว่านี่ไงเจอแล้วครับผม
เฮ้ยเจอเพลละเจอก่อนไม่เจอก่อนเว้ย
<laughs> ไม่ เฮ้ยแบบแม่งครับโคตรง่ายแล้วเนี่ย
โอ้โหคือแบบ โคตรโกงอ่ะโคตรโกงอ่ะคือแบบหาเพชรโคตรง่ายดูดิแล้วแบบมันจะไม่ขุดของแร่พวกแร่พวกเนี้ย
โอ้ดูดิ แต่ว่ามันจะขุดหลังจากเบสล็อกไปไม่ได้แล้วผม
เออ ใช่
โอ้โหยังมันข้อหานี่แบบ
นี่ก็คือจอบใช่ไหมเขาเรียกจอบ
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บไปแล้วครับไปแล้ว แร่อะไรวะเนี่ย แร่ม่วง
อันนี้จะเป็นแร่ของบอส
เออแม่งแบบนั่งปั๊มแร่กันสบายเลยเนี่ยใช่ไหม
เออใช่
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันมีบล็อกแบบนี้ใต้ดินแล้ววะ โคตรเท่อะ อ่ะเรามาดูเรื่องนี้กันดีกว่าครับผม ค้อนหรือขวานเนี่ยแหละครับผมมา
ต่อไปก็คือ ค้อนนะฮะเออ
คือ สิ่งนี้ก็เป็นสามารถมันลบล้างได้หมดเลยไหม เอ้ยมันขุดดินเนี่ยมันขุดแบบแต่ว่า
มันจะคล้ายๆกันนะ
จะหายไปอย่างนี้เลย
แต่ว่าอันนี้มันขุดแบบขนาด bedrock อ่ะเออมันก็ขุดหายไปเหมือนกัน
ใช่ครับผม สามารถขุด bedrock ขุดเลยมาเรามาดูในตอนแรกดีกว่า ว่ามันจะขุดได้ยังไง
โอเค
<laughs> คือมันขุดไปทั้งแร่เลยง่าย
โอ้โห อันนี้เออใช่แร่แบบมันจะหายไปเลย
ๆนี่ไง มันขุดต้นไม้ไม่ได้แต่ว่าขุด แบบ สิ่งทุกอย่างได้หมดอะนอกจากพวกแนวต้นไม้อะไรเงี้ย นะเราลองขุดตั้งแต่ด้านล่างเดี๋ยวขอไปไกลๆก่อน
เนี่ย
อุ้ยเสียงอะไรวะ
โอเค
อุ้ย
ไม่รู้เสียงตัวอะไรไม่รู้
หนอนแน่เลยนี่
โอเคมาเรามาขุดข้างล่างนะฮะปึ๊บ
มาดูมาดู
หายทั้งแร่ทั้งอะไรหายหมด
ใช่มันลบล้างโอ้โหเหี้ยลาวะ
bedrock ไอ้เยี่ยมโอ้โห
โอ
หายทั้ง bedrock อ่ะ
้
นี่มันของพระเจ้าจริงฮะ
เออแม่งแบบ ไม่มีอะไรพัง bedrock ได้แม่งมาดูอันนี้ปุ๊บ พังได้หมดเลยดูดิ
แบบ
โอ้โหเหี้ยโอ้โหเบสเอ้ย
โอ้โหขนาด bedrock นะ
creeper แม่งหล่นลงไปด้านล่าง
ดูดิหายหมดหายหมด
โอ้โหโอ้โห
นี่มันค้อนแบบล้างโลกอะไรสักอย่างเนี่ย
ทำลาย map ได้เลยเนี่ยใช่ไหม เออเหี้ย
ทำลายโลก
แม่งขุดโลกเนี่ยดูดิด้านใต้นี่แม่ง โอ้โหเหี้ย
ดูจากข้างล่างนี่แบบของแร่นี่เต็มเลยนะทำไมเวลาแบบเล่นหนึ่งเฮดนี่แม่งหาเพชรยากจริงวะ
ใช่แม่งเล่น USC แม่งโอ้โห แต่ว่าถ้าเล่น USC แนะนำใช้นี้ครับผม นี่ โอ้โหยี่แม่งโคตรโกงเนี่ยแต่มันก็ไปใช้ไม่ได้อยู่แล้วแหละ ใช้ดีแม่งโอ้โหเซิร์ฟพัง
เจอพังแน่
โอเคเดี๋ยวนึงนะเราขอขุดดูเลวินหน่อยโอ้โหเจอเลวินจริงด้วย ถ้าพังเลวินได้ไหมเนี่ยพังเลวิน เรามาพังเลวินกันดีกว่า <laughs> จากเลวิน อยู่ดีๆแม่งกลายเป็นอะไรแล้วเนี่ย
เลวินหายละ
โอ้โหเหี้ยเลวิน เอ้ยมันโอ้โหแม่งรู้สึกเท่ว่ะ ดูดิ ออกแนวบ้านได้เลยเนี่ย โอ้โหชั้นใต้ดินเนี่ย โคตรเท่ เดี๋ยวดูข้างบนดิ
ดูดิ เจอสปาวไอแมลงมุมทุย
เอ้ยเดี๋ยวนี้เรามาอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย
แมงมุม แล้วอยู่ข้างล่างเนี่ย
รู้สึกว่ามาไกลอะ
โอ้โหแบบ ทำลายล้าง
เราจะทำลายต้นไม้ครับผมให้หมดจากโลกนี้ครับผม
หายหมด
ปุ๊บ
ถ้าเราปรับ game mode ศูนย์นี้มันจะเป็นยังไง
เออใช่ใช่ใช่
ลองตีลองทุบต้นไม้ดู ก็ธรรมดาเอ้ย วัด
เฮ้ยเราได้ลูกอะไรด้วยอันหนึ่ง
อ๋อ
โอเคผมเราจะมาทำลายป่าดีกว่าครับผมแม่งรู้สึกมันโลกโลกครับผม
ยกโลกอะ
<laughs> มันเกี่ยวเหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> แม่งทำลายป่าได้สบายเลยวะเนี่ย นี่คือรูแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราว่าทำลายป่ากันเสร็จแล้วผมเราจะไปสู้กับบอสกันหน่อยผม
ต้นไม้นี่แบบหายเรียบร้อย
ใช
นะครับผม่ โอเคหาย
เหมือนโลกนี้แม่งแหวกเลยอะ
หมด
เดี๋ยวขอดูเกมหมดหนึ่งบินดูดิ
เหมือนแบบ เหมือนแบบตัดผมเลยกลัวเลย <laughs> แบบกลัวเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งหายหมดเลยดูดิ
ต้นไม้นี่แบบหญ้าอะไรแบบนี้หายหมดเลยเหลือแต่ดินเนี่ย
โอ้โหมันโคตร เห็นแต่ดินอย่างเดียวโลกนี้ โบที่ขยันจริงมันทำลายทั้งแมปได้เนี่ย โอเคเจ็ดเรามา เราจะไปสู้กับบอสกันเดี๋ยวผม
มา เดี๋ยวนะแต่ว่า
ขอทับคิวแป๊บนึง ปรับของไม่ตกโอเค หยิบของมาเลยเจ็ดหยิบของมาเอ้ยเราลืม เมื่อกี้เรา
เสียงอะไรวะเนี่ย โอเคดาบนะฮะ
ใช้อาวุธอะไรนะที่ต้องสู้กับบอส
ต้องใช้
ขวานแล้วกันขวานดีกว่า
ค้อนค้อน
ขวานไหมขวาน damage แรง23อะนะ
โอเคมา ก็กับแอปเปิล
ค่าค้อน damage 8แม่งทุบกันตายกว่าจะตาย
แล้วก็ชุดเกราะใช่ป่ะ
ใช่
โอเคนี่ใส่ไปเลยนะ
ไป
โอเคนี่มันโคตรเท่เลยนะ ไปเรามาสู้กับบอสนะนะผม
เดี๋ยวใช้พลังแห่งขวานนิดนึง
เดี๋ยวนะ
ใช้พลังแห่งขวานอย่างเงี้ย <laughs> เหี้ยแม่ง เดี๋ยวเราขออันนี้ก่อน ทำ map ก่อนทำ map
โอเคเรามาล้าง map ก่อน
ล้าง map ก่อนให้แบบโลกกว้างก่อน
โอเค
เอ้ยเดี๋ยว รู้สึกว่าเสื้อนี้มันจะแบบ อ๋อเสื้อควีนนี่หว่า ตอนบินอ่ะมันจะรู้สึกยังไง slow ด้วยนะ ตอนแบบจะ front damage อ่ะ
นี่เอง game mode ศูนย์หรือว่ายังไงนะ
game mode ศูนย์ game mode ศูนย์ โอเค
อ๋อตอนเวลาแบบเราจะตกนี่มัน slow ใช่ป่ะ
ใช่แบบมันจะไม่ตกอ่ะมันก็มีของไก่อ่ะ
อ๋อ
พลังขนไก่อ่ะ
โอเคประมาณนี้น่าจะโอเคแล้วนะ
โอเคขอตรงนี้นิดนึงโอเค โอเคมา รู้สึกแม่งโลกกว้างก็แบบทำแมปอะไรได้โคตรง่ายอะ เอาเลยไหม
โอเคมาเอาเลย
เอา ปูก่อนไหม
อันนี้สู้สู้สู้อันนี้เอาอะไรสู้นะ
เอาชิบหายละเราลืมเปล่าครับผม
เอาขา
สู้กับปูก่อนไหม
เอาขวานหรือว่า
จะใช้ขวานหรือดาบก็ได้ แต่เอาไงเดี๋ยว ขวานกับดาบเอาขวานดีกว่าเนาะ เอาของแมปเดี๋ยว
ขวานก่อนนะเอ้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ยุ่งยุ่ง
อะไรเนี่ยมดแดงเนี่ย
มดแดง
โอ้โหนี่มันปูธรรมดานี่หว่า
โอเค เราจะเอาแบบบูแบบบูยักษ์อะไรเงี้ยเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะนะ เฮ้ยเอ็งโหดหรือเปล่า
โอ้โหที่มันตีมันจะมีโอ้นี่มันแบบ 3รุ่นเลยนี่หว่า
เฮ้ย เดี๋ยวนะ อู้ เมื่อกี้เราเอาไอ้นั้นไปทุบไปตีอะ
อะไร
เอาค้อนไปตีแม่งโคตรกระเด็นดิ
ค้อนเหรอ
โอเคเอออันนี้เราเอาขวานไปตีละ
ให้ค้อนไปตีเป็นไงวะเชื่อลงไปค้อนไปตีบ้างดิค้อนไหนวะ
เราเอาค้อนไอ้ที่เป็นไอ้ใหญ่เนี่ย
ค้อนนู้นอ๋อ
เนี่ย
Hammer of Thor นะ
บูม
เอ้ยนี่มันมี 3รุ่นเลยมั้ยเนี่ยรุ่นเล็กมันกระโปกขอจัดการรุ่นเล็กก่อนนะผม
ดูดิ โอเค
อึ๊บเอาหุ้ย
ดาบฆ่าไหม
แม่งรู้สึกว่าแม่งมันช่วยกันวะ ครอบครัวปูน้อยร้อยลีลา
เออนี่มันแบบ มีพ่อแม่แล้วก็ลูกอะ
ใช่
นะเดี๋ยวเราจัดการตัวนี้ให้รู้สึกแบบสโลว์มากนะใส่ชุดเนี้ย
นี่ เออแบบรู้สึกว่าแบบจะฟ้อนตกตายอะไรเงี้ยไม่เลย
อืม เออเออโอเค
อะไร นี่ลูกมันตายหนึ่งครับผม
ลูกมันเดี๋ยวก็พ่อแม่มันอีกนะ
เดี๋ยวพอเอ้ยเอารุ่นใหญ่แล้วค่อยไปจัดการตอนหลังครับผมแต่เอาตัวนี้ก่อน
โอเค
โอ้ย
โหทำไมมันต้องอยู่ในน้ำด้วยวะเนี่ย
ปูไง
อ๋อมันต้องอยู่ในน้ำแบบ ได้ โอเคมันจะตายละ
เดี๋ยวมันเหลือ52 52
อันนี้
ตีบอลตีบอลครับผม
นิดนึง ตีมันขึ้นข้างบนแล้วก็คอมโบคอมโบคอมโบไม่
นี่ข้างบนมันก็จบแล้วครับผม เออรู้สึกว่ามัน
ปิวอุ้ยตาย
เมื่อกี้มันจะหนีบเราเว้ย
อ๋อ
เอ้ยเหลือตัวนึง
โอเคอันนี้คือ
หวัดดีแม่ใหญ่
พ่อมันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ โอ้โอ้โอ้เวลี่เลเจน
มาเอ้ยขึ้นมาดิขึ้นมาให้มันขึ้นมาเฮ้ยมันขึ้นมา
โอ้ โอ้
มาเรา
ถ้าเป็นคนธรรมดาแล้วน่าจะตายนะ
ตายแน่ตายแน่ดูดิ แล้วแบบมันปิวแล้วแบบมันตกนี่ขนาดมันมีชุดเกราะสโลว์นะ
แล้วนี่รูอะไรวะเนี่ย นี่ถ้าเองหล่นลงมาในนี้เฮ้ยอย่าอย่าใจเย็นโอ้โหชิบหายแล้วก
ไม่เป็นูไรแต่มีชุดเกราะสโลว์ เฮ้ยมันตกข้างล่าง
สวัสดีจ้านายจริงการนายก็ตามลงมาดี
เอ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยมันตีเรานี่แบบ มึงลงมา
เออ creeper ใจเย็น creeper ใจเย็นนะ
ลงมาโอ้โหแม่งชิบหายละ
ล่อมันลงมาล่อมันลงมา
รอไม่ได้เราตกมาละ
เอาชิบหายละเดี๋ยว ต้องปรับ game mode หนึ่งไป หามันแล้วผม
ไปหามัน
มาเราอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วก็ปรับ game mode ศูนย์เลย
ไป
<gasps> โอ้ยแม่งคนรีบอ่ะ ไอเด็กนี่มันรีบครับผม
รีบอย่ารีบสิรีบอย่ารีบเลย
ล่อมันล่อมันโอ้
รอมา ให้มันตกมาละ
โอเคเดี๋ยวตามไปครับผม
ชุดเกาะ โอเคมันตกข้างล่างละ
โอเครู้สึกเลือดมันก็จะเหลือนิดนึง
เออ นี่ดีนะที่มีชุดเกราะสโลว์เนี่ยทำให้เราแบบ
โอเค ไม่ fall damage ตาย
ตกแล้วไม่ตายนะ โอเค
ถ้าเป็นคนธรรมดาต้องวางน้ำดิรออะไร
มา เอาดิ เอาดิขวานได้ไงเอาดิสู้ดิเอาขวานสู้ดิเออ
นี่ โอ้โหเฮีย
เออให้มัน
แม่งแบบมันต่อยรัวๆเลยอะดูดิ
โอเค
ถ้าใส่เสื้อเพชร
มา
diamond อะไรอย่างงี้คง นี่ฟันเจ็บไปดิเจ็บไปดิ ลาวาลาวา
ให้มันโดนลาวาไป ฆ่ามันมันจะตายละ
จะตายแล้วมันจะตายแล้ว
มันจะตายละ เฮ้ยมันหนีไปลาวาหนีไปลาวาตรงโอเค
นี่เฮ้ย เอ้ยตา ย
เรียบร้อยตาย
เดี๋ยวเรายังเหลืออีกบอสหนึ่งครับผมแต่ว่า
โอเค
ขอขึ้นด้านบนก่อนนะไม่ไหวจริงๆสู้ในนี้
มาแล้วเราไม่หมดนะ
เดี๋ยวต้องกลับสถานที่โล่งก่อนนี่ตรงนี้นะ
โอเคโหตรงนี้นี่แบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะหมู่
รู้สึกบอสนี่จะเป็นบอสมังกรนะ บอสมังกร เดี๋ยวขอปรับ game mode ศูนย์โอเคเอาเลยนะ4ตัวแล้วนะ
โอเค โอเคมา
โอ้โหเหี้ย้
อู โอ้
โอ้โหเหี้ยโหดเนี่ย
โอ้โหสี่ตัวเลยนะ
โอ้โหบอสโหดนี่ว่ะ ชิบหายละ โอเคโอเคแม่งรู้สึกตีเราโคตรไกลอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะนะ
นี่ไงข้อเสียของมันคือไม่ตียากเนี่ย
เอ้ยหู แต่แบบมันตีเรานี่โคตรไกลนะแล้วเราจะตีมันไม่ได้มันบินอยู่
โอ้ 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 ตียากว่ะเนี่ยใช้ดาบดีกว่า
ไอ้ดา
ดาบซึ่งดาบน่าจะแรงกว่า
เดี๋ยวนะเหลืออีกกี่ตัวสองตัวเหลืออีกสองตัวหายไปไหนวะ
โอ้ยแม่ง
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวรอด้วยรอด้วย มึงโอ้โหที่มันรู้สึกเทพเกินหน่อยเราหรือว่าของเราโคตรกากอะดาบไปมั้ย
โอ้โห สเกตแล้วตั้มมึงจะเอาไหม เดี๋ยวนะ ดาบน่าจะโคตรกากอะเฮ้ยตัวนี้มันจะตายละเฮ้ยหนีไปไหนเอาดิเอาดิสู้ไปดิ
โอ้ เออ
สู้ไปดิสู้ไปดิ
เออ
ขอเหอะหนึ่งตัวก็ได้เอาดาบเอาขวานเนาะ
เออขอก่อนขอสักทีก่อน เออ
กูหมั่นไส้แล้วเอาค้อนอีวิ่งปิวดิ เออ
เออเดี๋ยวขอใช้ Hammer of Thor นะผม ค้อนอยู่ไหนค้อนอยู่ไหน
เนี่ย
ค้อนอยู่ไหนวะ
เองใช้ค้อนที่แบบไอใหญ่นั่นอ่ะเออสามารถตีมันกระเด็นไกลเหมือนกัน
นั่นไงเจอละ นี่ เดี๋ยวเจอนะเดี๋ยวเจอนะบอกเลย
โอเคแต่ว่านี่เราเอาดาบมันเอาดิ โอเคมันติดต้นไม้
ค้อนยักษ์มาแล้วค้อนยักษ์มาแล้ว
โอเค
อะไรอะ
ค้อนยักษ์เดี๋ยวนะ
รออะไรตรงนั้นรออะไรฮะ
ค้อนยักษ์
นี่นี่นี่มึงเข้าไม่ได้ดิ
อู้หู อู้หูอู้หูค้อนยักษ์
โอ้โหยุ่งตีกลางอากาศด้วยนะแบบระเบิดรัวๆ เออเออเออมึงเก่งทำอะไรกูมึงเก่งทำอะไรกู
คือแบบ
มาตายตัวหนึ่งแล้วผม
ตายเหรอ เจ๊เก้เดี๋ยวนะขอปรับใช้มัน
Hammer of Thor โอ้ย
โอเค
อย่าไปเผลอตีแบบพื้นนะจะระเบิดทันทีเลย
โอ้ โอเคมา
ไปครับผมเราจะไปตบกัน
มาโอ้โห
เฮ้ยเสื้อนี้เหมือนกันไฟด้วยนะแบบโดนไฟแล้วก็มันจะหาย
โอเค นิดเดียว นิดเดียวโอ้โหมา
โอ้โอ้ยมันเหมือนมันโกรธอะโอ้ยเหมือนมันโกรธอะ
โดนทีนี่แบบอือหือ เอ้ยตัวมันหนีไปไหนลุมมันลุมมันของทีละตัวเลย
อะไรโอ้โห นี่
โอเค
นี่ นี่นี่น่าจะตายละน่าจะตายละ
เอ้ย วันนี้ มันใกล้จะตายแล้วโอเคโอ้โห มันกระเด็นนั่นนี่
นี่ทำลายแมปแม่งเลยเฮ้ยตายไปดิเอ้ยไม่ตายเหรอ
นิดเดียว โอเคอีกนิดเดียวโอเคตายเรียบร้อยเหลืออีกสองตัว
ตาย
โอเค มาอีกสองตัวนะครับผมมันอยู่ไหนวะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มามันอยู่ตรงนี้
โอเคเดี๋ยวไปช่วย
โอเค
กี่ตัวกี่ตัวตรงนั้น
มีหนึ่งตัว
รู้สึกว่าเนี่ยจะเหลือตัวเดียวละเหลือตัวเดียวละ
หนึ่งตัวแล้วไม่หายไปไหนไม่รู้ เออโอเคมา อู้ โอ้โห
โอ้โอ้เอ้ยมันทำไมมาฆ่ากูเลยเว้ยมัน โอ้โหมึงไปไกลๆไปไกลๆเออ
อะ เอา
ตายแล้ว <laughs> โอ้โหแม่งโคตรง่ายเลยพอใช้แบบค้อน
โอ้โหคือแบบ
Hammer of Thor
ดูดิสามารถทุบโอ้โหดู
เทพก็ชิบหายก็แม่งโอ้โหโคตรเทพอะ
โอ้โหแบบค้อนแบบแต่ละอันนี้
ทั้งชุดทั้งชุดทั้งของเนี่ยมันโคตรเท่เอ้ยแม่งพอใส่ชุดนี้แล้วมันเข้ากับ skin เลย โอ้โหโคตรเท่ครับผม
โอเค โอเคผมก็เป็นไงบ้างฮะสำหรับการรีวิวค้อนนะฮะที่วันนี้กี่ค้อนวะเนี่ย <laughs> หลายอันเหมือนกันเนาะ
โอ้ค้อนเยอะมากเลย
โอเคผมก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะฮะแล้วก็กด กระดิ่งข้างๆด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
เย้บ๊ายบายครับผม